ดีใจค่ะ เป็นเกียรติมาก ก็ต้องขอบคุณทางรัชชาไลฟ์ด้วยที่ให้ฟ้าแล้วก็ควีนราเชลอีกสักพักนึงจะลงมาละ ก็ได้มาร่วมงานค่ะ จริง ๆ คือเข้ามารู้สึกแบบอลังการมาก หนูแบบน้อยครั้งที่จะมีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานพิธีอะไรแบบนี้ ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติค่ะ น่าจะเป็นฤกษ์มงคลสำหรับปีต่อๆไป
แล้วปกติได้สวมใส่เสื้อผ้าชุดสาลีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ถ้าจัดเต็มขนาดนี้หนูว่าน่าจะครั้งแรกเลยมั้งคะที่ที่เรารู้สึกว่าดูเป็นมหาราณีสุดๆอะไรเงี้ยปกติก็ใส่แต่ว่าใส่แค่แบบกระโปรงหรืออะไรในโชว์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจัดเต็มด้วยเครื่องประดับแบบนี้น่าจะครั้งแรกค่ะ
อืมคิดว่าตรงไหนมันยากสุดในชุดนี้
ชุดนี้เหรอ <chuckles> หนูว่าน่าจะด้วยเครื่องประดับที่ค่อนข้างที่จะหลายอย่างอะไรเงี้ยก็จะมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆเมื่อกี้หนูรีบมากแต่ว่าได้ควีนราเชลช่วยแบบว่า อันนี้ต้องติดตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อมีแนะนำ
แนะนำแนะนำใช่ค่ะช่วยกันน่ารักมาก
เออ อืมแต่หลายคนบอกพอใส่ปุ๊บก็เข้ากับหน้าเราเลย
นะหนูเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบศาสตร์นาฏศิลป์อยู่แล้วชอบมากเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโชว์ด้วยสำหรับโชว์เอ่อรำถวายให้กับ พิธีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมถ้าพูดถึงว่าความสัมพันธ์กับคุณพ่อเราเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ หนูอ๋อจริงๆหนูก็นับถือในเรื่องขององค์พระพิฆเนศอยู่แล้วเรื่องของความสวยความงามองค์พระแม่ลักษมี อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆส่วนตัวมีพ่อแก่ด้วยที่เป็นองค์พระพิฆเนศที่เรานับถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจว่าเก่งขยันแล้วในเรื่องของความเฮงความ ความมูอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะ
อืมด้วยความที่เราเป็นเด็กนาฏศิลป์แล้วเรามีวิธีมูแบบไหนที่แบบว่าได้เห็นผล
หนูเหรอจริงๆหนูแค่ถ้าพูดสิ่งไหนก็ต้องทำสิ่งนั้นเวลาเราปะรับปากอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เวลาหนูมูหนูก็ เอ่อจะขอให้ท่านช่วยเปิดทางในหลายๆอย่างให้เราทำแล้วไหลลื่นหรือว่าขอแบบบารมีให้เราเวลาออกงานให้เราดูแบบมีความออร่าสง่าราศีอะไรเงี้ยก็ทั่วๆไปเลยค่ะ
ขอเสริมเสริมอะไรนะเสริมเสน่ห์
เสริมนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <chuckles> นิดหนึ่ง
อืมเพราะส่วนมากบอกว่าถ้าขอพ่อคือให้ของไม่ให้บน
ใช่ๆแต่ก็มีมีบ้างถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าใหญ่มากๆก็อาจจะมีแบบถ้าผ่านสิ่งนี้ไปได้ลูกจะ ส่วนมากหนูก็จะเป็นการแบบร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังนะถวายในเรื่องของความสามารถของเรามากกว่าค่ะ
ถวายพัฒนา อืมอ่ะอยากให้อวยพร
ค่ะก็ ขอให้รัชชาไลฟ์นะคะรวมถึงงานวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็ให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว สำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจริงๆฟ้าเองอะรู้จักนานมากแล้วก่อนที่จะมาเป็นอิงฟ้ามิสแกรนด์อีกเคยได้ร่วมงานเคยได้จ้างรีวิวด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เขาน่ารักด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยก็ขอให้วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
อ่ะแสดงว่าเคยใช้ แสดงว่าเขาจ้างรีวิวเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เราเคยได้ใช้บ้าง
มี มี
อืมถ้าปีหน้า
มีตั้งร่างรีวิวตั้งแต่หนูแบบ เอ่อ เรตราคา ห้าพัน บาท <chuckles>
อ่าแล้วถ้าตอนนี้เขาจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
โอ๊ย ได้เลย เคยจ้างแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ
เคยจ้างแล้วตัว Jelly Fiber
ถ้าจ้างอีกก็ได้
เคย จ้างอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าหมดสัญญาไป หนึ่ง ปี ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟเบอร์ตัวใหม่เข้ามาค่ะ
อื
อันนี้แปลว่าเราต้องมั่นใจในตัวบริษัทเราอยู่ค่ะในการ
ม
มั่นใจ
จะรับงาน
มั่นใจค่ะ คือตัวเราก็อย่างที่บอกว่าหนูเคยได้ลอง หนูเคยได้ลองแบบลองทานเองแล้ว ก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนที่รู้ว่าแบบติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็รับค่ะ ไม่คิดอะไรเยอะเลย
อืม
อิงฟ้านิดนึงค่ะ ปีนี้เห็นว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีเนาะจะปลายปีแล้วปีหน้ามีแผนอะไรยังไงเป็นพิเศษกับตัวเองไหมคะ
ปีหน้าก็ จริง ๆ ปีเนี้ยปังมาก ๆ แล้วค่ะ ทั้งละคร ทั้งภาพยนตร์ ทั้งพรีเซนเตอร์ โดยเฉพาะช่วงปลาย ๆ ปีที่แบบว่ามีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ แต่ปีหน้าก็จะเป็นเรื่องของแนวละคร ซีรีส์ที่จะเข้ามาใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย